สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะลดความอ้วน นี่บีจะกินอันนี้ อันนี้คือเม็ดอะไรนะ เม็ดเจียล่ะค่ะ แล้วก็อันนี้คือ นม Mandeln แปลว่า นมอัลมอนด์ใช่ไหมคะเพื่อน Ohne Zucker เขาเขียน ไม่รู้เขาหลอกบีไหม ไม่มีน้ำตาล ohne Zucker บีก็จะใส่เม็ดอันนี้ไป2ช้อนนะคะเพื่อนๆ นี่2ช้อนอันนี้ แล้วก็ใส่นมลงไป ไปทิ้งไว้ให้มันอืดก่อนเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะไปอืดในท้องเรานะ เทไปจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ ทิ้งไว้สักครู่ให้มันอืดนะเพื่อนนะ ระหว่างที่เรารอให้มันอืดนี่ สตรอเบอรี่ลูกบะฮึ่มนะคะเพื่อนเป็นยังไง กินกับสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนนะ หั่นมันหน่อย น้องบีกำลังจะผอมนะจ๊ะทุกคน โทรศัพท์ก็ ให้อัดคลิปหน่อยไม่ได้หรือไงโทรศัพท์ คุยเสร็จแล้วนะเพื่อน ลูกค้าโทรมา หั่นมันหน่อยมันจะได้กินง่ายนะเพื่อนนะ เอาใส่จาน เอานมไปนู่น เอานมไปนู่น สตรอเบอรี่ลูกเบิ่มเทิ่มเลย โอ้โหแม่เจ้า จะผอมหรือจะอ้วน ก็กินอย่างเงี้ยนะเพื่อนเนาะทรมานตัวเองไปสักแป๊บนะจ๊ะ น่ากินเกิน เราก็ทำให้มันดูน่ากินนะเพื่อนเนาะ เวลาเรากินเราก็จะได้อร่อย <laughs> ระหว่างเราหั่น เราก็คนอันนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ คนๆรอให้มันอืด แต่เวลากินอันนี้นะคะเพื่อนต้องกินน้ำบ่อยๆนะไม่งั้นเราจะท้องอืดนะคะเพราะว่ามันต้องไปอืดในท้องเราเนาะ แต่ว่ามันจะทำให้เรา ไม่ค่อยหิว สูตรน้องบีนะจ๊ะสูตรน้องบี โอ้โหสตรอเบอรี่นี่น่ากินมากนี่เป็นยังไงจ๊ะเพื่อนเป็นยังไงอียะ ลูกบัเริ่มเทิม สุดยอด รีดน้ำหนักไม่ต้องไปอดนะคะเพื่อนนะกินให้มันอิ่ม กินให้มันอิ่มแบบเหมือนจะท้องแตกอย่างนั้นเลยแต่ว่าเราก็เปลี่ยนอาหารการกินของเราเนาะ บีเคยอ้วนนะอ้วนแบบ70 76อ่ะ อู้แล้วบีก็ทรมานตัวเองนะ อุ้ยสตรอเบอรี่ เป็นยังไงจ๊ะโอ้โหโทรศัพท์เนี่ยนะ บางวันก็งานยุ่งนะเพื่อนโทรศัพท์ก็จะดังสนั่นหวั่นไหวทั้งวันนะคะเพื่อน ทำเสร็จก็จะไปนั่งกินแล้วก็ ทำงานไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้เฝ้าใครก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนเนาะ ไปทำงานงานไปยุ่ง แต่ก็พยายามไปหาเพื่อนๆนะคะ ว่างๆก็แวบๆแวบๆจอดไว้แต่บีก็ไม่ได้พิมพ์นะเพื่อนโอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง น่ากินมากเอาหนีก่อนเอาหนีก่อน เน่เมนูลดความอ้วนน้องบีเดี๋ยวเราก็จะเท มันอืดแล้วนะคะเพื่อน บีก็จะเทนมลงไปอีกกินหนึ่งแก้วนะ นม ถั่วอัลมอนด์ โอ้นี่น้ำตาลนะคะเพื่อนโอ้นี่น้ำตาล คนคนคนนะจ๊ะ จะชิมสิสตรอเบอรี่มันเป็นจังได หวานไหม หวานมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ขอตัวไปนั่งกินด้วยทำงานด้วยแล้วนะคะเพื่อนนี่ เมนูลดความอ้วนบายน้องบีไปเลยนะจ้าบ๊ายบาย